น้ำอีกแล้ว มีฝนค่อยกันหนีน้ำมาได้เลยเด มาทุกรอบก็คือไม่ ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนเลย กลับวันนี้ถึงว่าถึงกรุงเทพพรุ่งนี้ เป็นไงล่ะ คือขาตั้งยังเอาขึ้นไม่ได้เลยตอนนี้ นี่ เราจะเลี้ยวไปนี่เขาบอกว่าอยู่เลี้ยวตรงนี้นะคะวังน้ำเขียวนะ
เราก็จะออกอีกทีก็บ่ายสองแล้วก็มาเนี่ยมาถึงโคราชนี้นะคะ แล้วก็
รถเยอะจังเลยติดอะไรเรามาถูกใช่ไหม อ้าว อ้าวทำไมมันบอกไปกรุงเทพล่ะ อ้าว ใช่ไหมเนี่ย โอ้กระโดดเป็นกบอีกแล้ว ทำไมบอกมากรุงเทพล่ะ เรา โอ้เราต้องเบี่ยงเข้าไอ้นี่หรือเปล่านะถูกไหมเนี่ยชิคยังไม่แน่ใจนะคะเพื่อนๆอย่าพึ่งนะ ชิคขอไปตามทางก่อน ไปตามทางของชิคก่อน อันนี้ก็คือ เดี๋ยวเราชิคจะแวะ ที่โคราชหน่อยนะคะก็เลยพักที่โคราชนะคะ มีที่หนึ่ง ที่อยากไปนะคะก็เลย แวะพักที่โคราชหน่อย ทำไมมันมาเส้นมาถูกไหมเนี่ย มาเส้น เข้าทางหลักเข้าทางหลักเออเข้าเข้าทางหลักเข้า เข้าเส้นใน นี่ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม อืมเบี่ยงมา โอ้ยโอ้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 ย นี่มันเส้นกรุงเทพนี่นา ชิคจะถึงที่พักไหมนะ โอ้ พี่แกเขานอนนอนสบายมากเลยนะนะเมื่อกี้ โอ้โห น้ำ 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 น้ำอีกแล้ว โอ้ย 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 ว่ามีฝนค่อยกัน หนีน้ำมาได้เลยดิ อืม ในนี้ไม่ได้บอกให้เข้าทางหลักนะ เข้าไหมนะ อืม อันนี้มันเป็นเส้นเบี่ยงออกนะคะ เดี๋ยวเรามันจะมีบอกเบี่ยงเข้าทางหลักข้างหน้า อืม โอ้ย หลุม โอ้ ตกหลุมแรงมาก โอ้ มีการกลับรถ นี่นะคะ บิดยาวๆ อึ๊บ วอร์มเครื่องก่อนค่ะ วอร์มเครื่องอยู่
ฮัลโหลเพื่อนๆ ตอนนี้ชิคเอ่ออยู่ที่เอ่อ ปั๊มตรงที่โคราชนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะไปที่พักนะ อย่างที่บอกนะว่าวันนี้เราคือ แวะก่อนนะ <laughs> ขี่ชิวๆมากเลยใช่ไหมไม่ได้รีบเราแวะพักที่โคราชนะ ชิคออกมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงใช่ไหมแล้วตอนเที่ยงอ่ะ ชิคก็พักกินข้าวแล้วกว่าจะออกอีกชิคก็บ่ายสอง แล้วก็มาเนี่ยมาถึงโคราชนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าที่พัก ไปหาอะไรกินตอนเย็นนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ค่อยไปแบบเตะๆแบบไปแวะๆอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตอันนี้ก็คือเดี๋ยวขอใส่ชุดก่อนแต่งตัวก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อแล้วนะ นี่ก็คือเดี๋ยวต้อง น้ำมันเหลืออยู่ประมาณตัวก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ออกเดินทางแล้วนะ เดี๋ยวชิคขอแต่งตัวก่อน หาออกเดินทางละ
เพื่อนๆอันนี้ก็เราก็ขี่ไปเก้าร้อยแปดสิบเก้ากิโลจากเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เจ็ดร้อยกว่า ก็เดี๋ยวนี้เราจะไปที่พักก่อนนะคะ ก็ไม่อยากให้มันถึงเย็นมากนะจะเสียงดังหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันแล้วนะคะ ไม่ได้อยากให้กลับเย็นมากเพราะชิลๆมากอะมาทุกรอบก็คือไม่ไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนเลย กลับวันนี้ถึงว่าถึงกรุงเทพพรุ่งนี้ เป็นไงล่ะ ชิลไหมล่ะ ก็คือขาตั้งยังเอาขึ้นไม่ได้เลยตอนนี้อึ๊บอ่าโอเคเก้าร้อยแปดสิบเก้าจากเจ็ดร้อยแปดสิบกว่าเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าหรือเจ็ดร้อยแปดสิบสามนะค่ะโอเคโอ้แดดแดดดีจริงๆเลยยาวยาวยาวไปยาวไประวังหลุมด้วยโหแดดดีจริงๆรถเยอะจังเลยติดอะไรเนี่ยโอ้ถนนไม่ค่อยจะดีเลย อืม โอเค กรุงเทพ อ้าวเลนกลางหรือเลนขวา เอ๊ะมันเป็นป้ายกรุงเทพนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้แดดแรง แดดดีนะ แต่ว่าตอนนี้แดดแยงตามากเลยค่ะ <laughs> อากาศดีนะ แต่ว่า พระอาทิตย์ส่องแสงมากเลยตอนนี้ มองอย่างไม่ค่อยเห็นเลย แดดดีเกินไป โอ้ ฝั่งขวาร้อยยี่นะเขาบอกฝั่งขวาร้อยยี่โอ้ถนนไม่ค่อยจะดีเลยอุ้ยมีกังหันด้วย โอ้ ว้าว สุดยอดเลย วัยรุ่น ออกทริปนะคะทำไมขี่ทำไมเห็นแต่คนเขามีคู่คู่กันขี่ไป <laughs> คนก็มีคู่ขี่กันเลยนะ อืม อ้อ วิวสวยๆด้านข้าง อืม มึก อืม เจ้าจะมาแซงซ้ายค่อยไม่ได้เด้ นี่ไงเขาใหญ่แล้ว ป้ายเขาใหญ่ อืม บรรยากาศดีอะ ซ้ายนี้เหรอ โอเค นี่ เราจะเลี้ยวไปเนี่ยเขาบอกว่าอยู่เลี้ยวตรงนี้นะคะ วังน้ำเขียวนะ จี พี เอส มันบอกให้เราเลี้ยวตรงนี้ โอเค เนี่ย วังน้ำเขียว นี่เลี้ยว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 ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมอ่ะ อยู่โอเค อีกน่าจะอีกประมาณห้านาทีถึง โอ้อากาศเย็นมากเลย อากาศดีเพราะว่ามันมีต้นไม้ด้วยแหละ ไทยเดนมาร์ก โอ้ โอ้ทาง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 ไม่ดีทางไม่ดี อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวาตรงไหนเนาะอู้อากาศดีดูดิ บรรยากาศดีจัง อันนี้ชิคจะไปที่พักนะคะ เนี่ยฟ้าการ์เด้น เพื่อนไปที่พักก่อนนะ โอ้ บอกว่าเลี้ยว